4 โชว์สุดท้ายที่คุณห้ามพลาดใน Bangkok International Festival of Dance and Music เทศกาลที่รวมเวทีศิลปะระดับโลกไว้ในกรุงเทพ เริ่มด้วย AIDA โอเปร่าระดับตำนาน แสดงโดย Samara Opera Theatre จากรัสเซีย เรื่องราวของความรักและสงครามที่ยิ่งใหญ่ทั้งเสียงร้อง พลังการแสดง รับรองว่าขนลุกตั้งแต่โน้ตแรก ต่อด้วย Three Masks of the King บัลเล่ต์ดราม่าร่วมสมัยทรงพลัง ว่าด้วยอำนาจ ตัวตนและหน้ากากของมนุษย์พระเอกคนเดียวกับ The Nutcracker ใครที่จองบัตร The Nutcracker แล้วต้องไม่พลาดที่จะดูเรื่องนี้ The Nutcracker บัลเล่ต์สุดคลาสสิกระดับโลกที่จะพาคุณสัมผัสเทศกาลคริสต์มาสก่อนใครผ่านท่วงท่าบัลเล่ต์อันงดงามและดนตรีสุดมหัศจรรย์ ปิดท้ายด้วยโชว์ออเคสตราชั้นนำจากยุโรปอย่าง Prague Philharmonia ที่จะมาบรรเลงเสียงดนตรีให้อบอวลไปด้วยกลิ่นไอจากปราก 4 โชว์ 4 อารมณ์โค้งสุดท้ายที่คุณต้องมาสัมผัสเองกับ Bangkok International Festival of Dance and Music เวทีเดียวที่รวมโลกทั้งใบไว้ในเสียงเพลงและการแสดงจองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Thaiticketmajor